Skin ปืนใหม่ครับ AC80 ผมไม่มีบัญชี Prime นะ ก็รอของเข้าพร้อมกับทุกคนนะ ตอนแรกกะจะไม่เอานะครับ เก็บตังไว้เป็นค่าอยู่ค่ากินดีกว่านะ แต่พอเห็น stat แล้วโอ้โหไม่ไหวครับ รู้สึกเหมือนจะโกงนะ damage 2เจาะเกราะ1เซตตัวละครสายยิงไกลผมว่ามี 2 เม็ดเกราะแตกนะ ปืนนี้ ส่วนตัวคิดว่าค่อนข้างจะ pay to win นะครับ ก็เลยคิดว่าต้องเอานะปืนนี้ ผมมีโทเค็นเหลืองอยู่ 131 นะ เท่าที่ผมลองคำนวณคร่าวๆเนี่ย ถ้าผมเกลือๆนะ ผมจะต้องกดอีกประมาณ 15 ครั้ง ก็อยู่ประมาณ 2,300 เพชรนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเกลือไหม แต่ก็เกลือนั่นแหละ ไม่เคยจะสุ่มได้หรอกนะ ตู้แบบเนี้ย แบบทีสองทีแล้วออกอะไรอย่างเงี้ย อ่ะ ไปครับ ข้ามไป อ้าว อุ๊ย อะไร อ๋อ ระเบิด โอเค ได้ระเบิดมานะ ไปกันต่อครับ ตกใจ ตกใจ มาอีกแล้ว อะไรวะ ไม่ได้มอง กล่องศพ โทเค็น100ไม่ออกเลยวะ ข้าม ไปต่อครับ โอ้โห นี่ไงเกลือๆเลยเนี่ย อย่างเงี้ย ไม่ไหวนะ เฮ้ย ไอวอลปะ ไม่ใช่ ตัวกลาง โอเค ไปกันต่อครับ เหลืออีก 69 พอไหมเนี่ย เหมือนจะไม่พอนะเพชร อีก2รอบ อุ้ย อันนี้คุ้มอยู่ เรียบร้อยครับ โอ้โห พอดีเป๊ะเลย 369 น่าจะกดไป 14 ทีนะครับ เมื่อกี้ อ่ะ แลกมาเลย เอ้ย ถูกปะวะ เดี๋ยว <laughs> แลกผิดเลยชิบหายเลย อ่ะ แลกไปครับ ก็สรุปนะครับผม แลกเหมือนเดิมนะฮะ เกลือ สรุปผลประกอบการนะครับ จากเมื่อกี้คิดว่าจะกดไป 15 ทีนะ กดไปแค่ 14 นะครับ ได้กล่องศพได้ระเบิดเป็นของแถมนะ แต่ผมคงไม่ใช้ไอ้พวกนี้ก็เก็บไว้ มาดู skin กันดีกว่า เดี๋ยวมาลองยิงปืนเล่นๆดูนะ อันนี้ไม่ได้ใส่ตัวละครยิงไกลมานะครับ โอ้โห 2 เม็ดตาย ไม่มีเกราะ โคตรแรงนะครับ damage 2 นะ มันมีเจาะเกราะด้วยก็นั่นแหละ 2 เม็ดน่าจะเกราะแตกนะครับ ปืนนี้ มันน่าจะต้องเล็งประมาณอกปะ บางนัดก็79มันน่าจะโดนแขนนะครับ ถ้าหน้าอกอย่างเงี้ยก็96นะ เกาะแตกชัวร์นะครับอย่างนี้ อ่ะประมาณนี้แล้วกันนะปืนนี้